สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็วันนี้อยู่กับช่องจากไข่เกษตรชาวบ้านนะครับ ก็วันนี้จะจะนำสาระการเรียนรู้ดีๆนะครับ เกี่ยวกับการดูแลต้นโหระพานะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็เป็นต้นโหระพานะครับ ก็จากก็ปลูกไว้ ถ้าเพื่อนๆอยาก ดูคลิปในการที่เราจะ ชำโหระพาด้วยน้ำด้วยวิธีง่ายๆ ก็มีในช่องของจ่านะครับ ก็อยู่ อี พี ที่ผ่านมานะครับ ก็ ให้เพื่อนๆลองไปหาดูนะครับ ในการชำเขาให้ติด รากออกราก แล้วก็นำมาปลูกนะครับ เพราะว่าต้นโหระพาเนี่ยก็เป็นผักสวนครัวที่เราใช้เป็นประจำ โดยที่เราไม่ต้องไปซื้อนะครับ เพื่อที่จะ ลดรายจ่ายในครอบครัว แล้วก็เวลาเราซื้อมานะครับ เราใช้ไม่หมด มันก็ทำให้เขาเหี่ยวเฉา สู้ไว้เราปลูกเองใช้นิดเดียวหรือใช้มากก็สามารถ เอาไปใช้ได้นะครับ ก็ เราจะมาทำให้เขาแตกพุ่มต้นใหญ่พุ่มใหญ่ นะครับ เดี๋ยวทำอย่างไรตามจ่าไปดูกันเลยครับ นี่เลยครับเพื่อนๆอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ นี่เป็นปุ๋ยคอกนะครับที่ นำมาเป็นส่วนผสมนะครับ ก็ปุ๋ยคอก นะครับ อันที่สองเลยก็คือนี่ครับเป็นขี้เลื่อยนะครับ ที่ใช้เป็นส่วนผสมในการบำรุง นะครับ ให้ ต้นโหระพานะครับ แตกกิ่งแตกยอดนะครับ แล้วก็ อันที่สามนี่นะครับ ที่ดำๆนี้เป็นถ่านนะครับถ่านสำหรับใช้ก่อไฟนี่แหละครับ ก็ใช้สำหรับเป็นส่วนผสม ในการที่จะผสมเขาประโยชน์ของถ่านนี้เขามีกรดกำมะถันนะครับ ที่เมื่อเราผสมลงไปแล้วก็จะทำให้หญ้าวัชพืชนะครับขึ้นช้าลง นะครับ ก็จะช่วยกำจัดในส่วนนี้ นะครับ ผสมเขาลงไปเลยครับนี่ปุ๋ยคอกหนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็ ขี้เลื่อยนะครับ ก็อย่างที่จ่าบอกนะครับ เพื่อนๆไม่มีขี้เลื่อยก็ใช้ ใบก้ามปูเป็นส่วนผสมได้นะครับ อันนี้ถ่านแล้วก็ใส่ไปเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ผสมคนให้เข้ากันเลยครับ เนี่ยเราก็ได้แบบนี้นะครับ ในการบำรุงต้น โหระพานะครับ ก็ก่อนที่จะ นำเขาไปผสมใต้ต้นนะครับเราก็ไปพรวนดินเจ้าต้นโหระพากันเลยครับ เราก็นำนี่เลยครับ ส่วนผสมที่เรา เตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปโดยรอบเลยอย่างนี้เลยนะครับ ก็อย่างที่จ่าบอกไว้นะครับเราไม่จำเป็นต้องสูตรนี้ไม่จำเป็นต้องใส่เฉพาะ ต้น โหระพานะครับเราสามารถนำไปใส่ ผักสวนครัว ในบ้านที่เราปลูกไว้ได้เลยนะครับ ก็ได้แบบนี้นะครับ ก็โรยให้รอบๆพรวนดินแล้วเราก็รดน้ำเขาเป็นประจำเช้าเย็นนะครับ ต้นโหระพาของเราก็จะแตกพุ่มใหญ่แบบนี้นะครับ ก็ให้ปุ๋ยทางดินเขาแบบนี้เดือนละครั้งก็ได้ครับเขาจะ อยู่กับเราเป็นนานๆนะครับเขาจะแตกใหญ่เป็นพุ่มนะครับ และเทคนิคดีๆที่จ่าจะบอกนะครับในวันนี้สำหรับเจ้าต้น โหระพานี้นะครับเขาอายุสั้นนะครับแต่ถ้าเราช่วยเขาเด็ดดอกเกสรพวกนี้นะครับ ออกเขาจะอยู่กับเราได้นานแล้วก็แตกพุ่มใบใหญ่เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเวลาเจ้าโหระพาเขามีดอก นะครับ พวกสารอาหารต่างๆที่รากเขาดูดขึ้นมานะครับเขาจะมาเลี้ยงเจ้าต้นเขาจะมาเลี้ยงเจ้าดอกเกสรพวกนี้ นะครับดังนั้นนะครับ จะแนะนำว่าให้ เด็ดดอกเขาทิ้งอย่างนี้ไปเลยนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องเสียดายนะครับเนี่ยครับดอกที่เขากำลังออกแบบนี้นะครับเด็ดทิ้งไปได้เลย นะครับ ก็เพื่อนๆก็เด็ดดอกเขาทิ้งอยู่เป็นประจำนะครับเขาก็จะอยู่กับเราได้นานแตกพุ่มใบใหญ่ใบหนาเพราะว่าถ้าเขาไม่มีดอก รากเขาก็จะดึงสารอาหารมาเลี้ยงให้ใบกับลำต้นนะครับก็จะทำให้เขาเป็นพุ่มใหญ่ นะครับเนี่ยครับจะ แนะนำให้เด็ดทิ้งได้เลยครับไม่ต้องเสียดายนะครับ เด็ดทิ้งไปเลยแต่ก็คือว่า หนึ่งอาทิตย์นะครับ เราก็ต้องมาดูว่าดอกเขาขึ้นหรือยังถ้าเกิดดอกเขามีก็เด็ดทิ้งที่จ่าเด็ดนี้ดอกเขายังไม่แก่นะครับถ้าแก่แล้วเขาจะเป็นสีน้ำตาลแห้งๆนะครับ มีถ้ามีเยอะเขาจะทำให้ต้นตายในที่สุดนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับจากไข่เกษตรชาวบ้านก็นำสาระเรียนรู้เรื่องการใช้ถ่าน มาเป็นประโยชน์ในการทำ ปุ๋ยให้กับต้นไม้ ผักสวนครัวของเรา ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้จ่าด้วยนะครับสำหรับวันนี้จ่าไข่ต้องลาไปก่อนขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ